เฮ้ยโยสวัสดีครับผม ONGKRON เน็กโทก่อนจะไปรับชมคลิปฝากกดใจ กดติดตาม กดไลค์ด้วยครับ ไม่งั้นจะเป็นสามครั้ง สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนโปร ARK นะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องไปโหลดแอป Playmod มาก่อนนะครับ แอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมสอนโหลดนะ โอเค เราก็ไปดูนี่ครับ มันก็จะขึ้นไฟล์แบบนี้เราก็กดดาวน์โหลดไว้นะครับ เราอีกครั้งนะครับโอเคพอเราได้มาก็ เราจะได้ไฟล์มานะครับ แล้วเราก็ ไป <coughs> แล้วก็ไปโปรแกรมติดตั้งนะครับ เนี่ยครับมันก็จะได้แบบนี้แล้วเราก็กดติดตั้งนะครับ โอ้ยเสียงกู เดี๋ยวเราตัดไปตอนติดตั้งเสร็จนะครับ พอเราโหลดเสร็จเราก็ search ARK แล้วก็เข้าไปในแอปเลยนะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเราเข้าไปในแอปก่อนนะครับ เราโหลดแป๊บนึงนะครับ อ้าว เด้งเฉย เดี๋ยวเข้าใหม่ อ๋อ นี่นะครับ ก็จะขึ้น เดี๋ยวข้ามโฆษณาครับ โอเค เราก็อีกเลยครับ แล้วก็ไปที่ค้นหาข้างบนนะครับ แล้วก็ search ว่า ARK นะครับ ARK โอเค อ้าว อ้าว ARK ไปไหนวะ นี่นะครับ มันก็จะมี ARK ล่า ARK อันใหม่นะครับ นี่ครับ จะต้องเต็ม ต้องพิมพ์ชื่อเต็มนะ เดี๋ยวปรับเป็นภาษาไทยก่อนนะคนดู เดี๋ยวผมมา นี่ครับ มันก็จะมีพวก ARK นี่ครับ นี่ครับ มันก็เรา search ชื่อมันนะ มันก็จะมี ARK อันนี้ครับ นี่ครับ มันจะมี God Mode แล้วก็ปลดล็อก map ทั้งหลาย แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ อนุญาตไฟนะครับ พอเรากดดูโฆษณาเพื่อดาวน์โหลดเสร็จ เราก็จะมา พอเรากดดาวน์โหลดใช่ไหม เราจะมาหน้านี้ครับ เราก็เห็นข้างๆนี่ปุ่มลูกศรชี้แบบนี้มันก็จะเขียน พอมันก็จะดาวน์โหลด พอดาวน์โหลดเสร็จ มันจะเขียนคำว่าติดตั้งนะ อันนี้ผมตัวอย่างนะ ผมไม่ได้ดาวน์โหลดนะ เพราะเครื่องผมเล่นไม่ไหวนะ แล้วก็กดติดตั้ง อันนี้เราก็กดติดตั้ง พอเรากดติดตั้งเสร็จก็เสร็จทุกอย่าง โอเค